วิธีรีค่า stat ใน Blox Fruits แบบฟรีๆโค้ดรี stat <coughs> ตายตายโค้ดรี stat ก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับสามโค้ดก็แนะนำว่าให้ใช้อย่างประหยัดประหยัดนะครับ แล้วถ้าโค้ดฟรีตรงนี้หมดแล้ว แล้วไม่อยากเสีย Robux ในการรี stat ต้องทำยังไง ถ้าอยู่โลก สอง ให้ออกมาจากคาเฟ่แล้วไปทางซ้ายตรงไปเรื่อยๆจนถึงสะพานข้ามสะพานไปนะครับ
ให้
แล้วมองที่ทางซ้ายจะเจอ เอ็น พี ซี อยู่ตัวหนึ่งซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้จะใช้สำหรับการรี stat แต่เราต้องมีเงินม่วงจำนวน สองพันห้าร้อย ก่อนนะครับถึงรี stat ได้ ส่วนถ้าเป็นโลก
ได้
สาม จะอยู่บนเกาะนี้แล้วอยู่ในปราสาทเข้าไปในห้องทางด้านซ้ายก็จะเจอเลยครับ
เข้า
เอ็น พี ซี ตัวนี้จะมีแค่อยู่ในโลก สอง และโลก สาม นะครับ ในโลก หนึ่ง ไม่มีแล้วก็ในโลก
แล้ว
สาม ก็ใช้ สองพันห้าร้อย เงินม่วงในการรี stat เหมือนกัน พอเรากด trade ก็จะเป็นการรี stat เลยครับ ในส่วนของโค้ดบางทีโค้ดที่ผมให้อาจจะหมดอายุ ให้เข้าไปดูใน Google โดยพิมพ์คำว่า Blox Fruits Code นะครับ แล้วเวลาจะใช้ก็เหมือนเดิม เอาโค้ดที่ได้มาใส่ลงไปในช่องนกสีฟ้าแล้วกดใช้ แล้วก็กดเมนู stat แล้วก็กด reset ได้เลยครับ จะเป็นการ reset stat ทั้งหมด